ทิศมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคม 2568 จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดที่จะเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และอาจจะเป็นแค่การทำอะไรบางอย่างภายในบ้านคุณเองก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าควรจะทำที่จุดไหน หรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางก็แสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนกำลังต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัยที่สำคัญที่สุด เป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ทิศที่โดดเด่นมากๆคือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก นะ แล้วก็ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ 3 ทิศนี้เด่นจริงๆ ตะวันออก ตะวันตก ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศตะวันออกเฉียงใต้ ลองไปใช้ดูครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะ